ายดีสบายดีสวัสดีค่ะสบายดีเมื่อทุกคนเนาะวันนี้พบกับโนดิ้งลทุกคนพบกับช่องนุิ้งสาร์ล็อกบ้านเด้อตอนนี้นุกกิ้งหกเลิกงาน<ม>ทุกคนวันนี้ผู้ช่วยหยุดนะคะนางหยุดเนาะก็เลยนิดหนึ่งเนาะวันนี้เมื่อยนิดหนึง่งบ่นิดนหนึ่งอะทั้งเก็บทั้งตามทั้งจัดเองมวันนี้โอ้วันนี้ชายเดียวมีชายเดียวทุกคนทำเองทุกอย่างเลยวันนี้ไปชมตัวเองเนะหม,มายถึงว่าวันนี้ชายเดียวแบบโอ้ลูกค้าบื่อายแต่ก็คือลายเนาะคือมัน เฮ็ดคนเดียวอะเยอะตำน่งก็มาในกระซิมว้าเรื่องพ่อแล้วทุกคนหลังจากที่ผ่านไปสองเสมอเนาะบอกเมื<_<_<__<_่ผ่านไปสองเสมอหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็คือยูบ้านนุชขาเจ้าซีห้องว่าเออเสียเคาะเสียเคาะก็คือเฮ็ดอันนั้นแหละทุกคนอะไรนะแต่งแก้นะแต่งแก้เนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการแต่งแก้ของเราเนาะว่าเฮ็ดอะไรเดในการแก้เค็ด แก้เค so ็นแหละเนาะคนไทยกับเจ้าของแก้เค็ดมนุษย์กับเจ้าของห้องแต่งแก้ซื่อๆเนาะมันจะมีแต่งแก้แต่งแต่งแก้แล้วก็แต่งต่อต่อยังงวะต่อชะตาเนาะต่อชะตาแล้วก็แต่งอันแต่งแก้มันมีหลายแบบนะทุกคนเนาะจะไสิพาทุกคนไปรู้จักวิธีระว่าจะเห็นอะไรได้เนาะแต่งแก่อยู่บ้านหนูทันรู้ก็กว่เคยเห็นดอกทุกคนพ่อก็ว่าว่ามันคือกันเนาะ มีหญ้ากับน้องน้องสรยกันแต่งหญ้าทุกคนหญ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้นุชแล้วทุกคนตั้งแต่ย่างมาก็คือมีแต่หญ้าหญ้ามาซ้อยหญ้าอายุอายุหลายแล้วล่ะทุกคนเท่าละแต่ก็ยังแข่งแข่งอยู่นุชบ่มีแม่แต่ว่านุชกันยังมีหญ้านี่ล่ละทุกคนที่ซ้อยทุกสิ่งทุกอย่างนุชเลยว่ามีหญ้ามีหญ้าก็คือกันก็มีแม่นาอหญ้าที่มาค่อยเฮ็ด คอยซ้อยวิธีต่งตางๆที่อยู่บ้านนะ่บริเฮดนุ่บริอยูนาะก็มีหญ้ามาซ้อยเฮ็ดมาซ้อยแต่งเพื่อนกับอนุหลแล้วจะว่ายังแข่งแหงเนาะชิ้นหอดวที่ผูดกันนี่ทุกคนขราเจ้าสิแต่งแบบนี้เนาะนี่มีซาดมีหมอนมีกระทงเนาะกระทงก็สีใหญ่ๆเด็วจักน้อยอันดิแล้วก็มีหดนึ้เข้าว มีติปเข้าอันนี้พ่อกําลังเขียนหัวอยู่เนาะคนที่มาเฮ็ดก็คือยาพ่อคนนี้เนาะก็คือลุงคนนี้ลุงคนนี้คือแบบเป็นคนที่เฮ็ดเป็นคือเป็นคนที่สูตรเป็นวัฒนธเนาะผู้ใดแบบในหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านก็คือสมิตรลาวผู้เดียวแบบหาแต่งแก้แต่งสะดะเคออย่างแบบนี้เนาะหรือว่าแต่งแบบต่อชะตาอย่างแบบนี้เนาะก็คือลุงพ่อข้านีนี่เนาะ ตอนนุชก็เคยเฮ็ดน้ำเลาเธอหนึ่งเนาะเคยให้แม่แต่งแก่รอบหนึ่งตังแต่โดนแล้วทุกคนซิบก็ปีแล้วเนาะอันนั้นก็คือย่านุชเด้อทุกคนเห็นบอกแปดสิบสองเราเด้อหันแต่ยังแข็งแห่งมากหลังคอมละมีหลานชายแล้วก็มีหมาอันนี้ก็คือเครื่องที่เพื่อนเอามาแต่งเนาะมีศาสตร์มีหมดมีมอหนึ่งเข้ามีกระทงถังอาบน้ำถังถังมันจะมีปูมีปลาเล้่ยทุกคน ปูคู่นึ่งปลาคู่นึ่งหอยคู่นึ่งตะวันนี้จับไก่บ่ไรคะเจ้าวาความจริงเันต้องเอาไก่นําจับบะไรเพิ่นบอกตอนที่มันสวยแล้วไก่มันไปเมื่อไหรเนาะมันต้องจับไว้แต่กลางคืนก็สีนั่งแล้วแบบนี้นี่งานนุดอายุหลายละอันนี้ข้าเจ้าก็สีมีกระตกมาเนาะกระตกอันน่ะลุงพ่อไข่ข้าเจ้าก็สีเอ็นสูตรเนาะสูตรที่ทางนั้นคือให้พ่อหันนั่งหันหลัง อยู่ลาวถ้าเกิดว่าเฮ็ดประเพณนี้แบบนี้จะต้องมีผ้าแพเนาะวางไล่ทั้งคนสูตรทั้งคนอันนั้นผลแก่พร้อมเนาะ <_ C 1> กระทงทัานก็คือหญ้าเฮ็ดเนาะก,กับน้องกับอันละอันเนาะ <_ C 1> ในกระทงท่านก็จะมีไล่ย่างเลยนะมีดอกไม้มีําม,มากก็อย่าอย,ย่างละร้อยยี่สิบเลยเด้อทุกคนมีกระทงแมกกระทงน้อยๆอยๆิยๆ้ให้เป็นร้อยยี่สิบอัน ข้าเจ้าสีเริ่มสูรละนุชก็กเคยเห็นขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะเคยเห็นแต่ขาเจ้าแบบต่อต่อชะตากอ็อีกแบบนึงแล้วก็อันแก้อันนั้นก็อีกแบบนึ่งเนาะอันนี้เขาแต่งสะดอเคาะแล้วก็อันอีกอันนึงอันไดแบบ้จักแบบใดนเนาะที่ขาเจ้าอันนุชเคยแต่งเนะเคยแก่นะแต่บอม่นแบบนี้คล้ายๆกันอยู่แต่อันนั้นคือว่าบริมีหมอหนึ่งเขาบริมีศาสนะนั่นนะ แต่เป็นกระทงกระทงแบบเดียวกันแต่ว่าเครื่องครองในกระทงก็จะบูคือกันเนาะโดยประมาณบ้านนดชิแต่งแก้แบบนี้เด้ทุกคนยูไทยเป็นแบบใดก็คอมเมนต์บอกนเด้อเด้อเพื่อเป็นความหู้เนาะนดก็บูเคยเห็นยูไทยค่ะเจ้าฮิตแบบใดเนาะกะบอกว่ามันซ้อยได้หรือว่าซ้อยบ่ได้แต่ว่ามันเป็นความเชื่อเนาะ บ้านนุชอยู่ลาวก็จะซืเสื้อเรื่องแบบนี้กันแบบเยอะมากทุกคนยัางแบบบูหานอยู่นะเสื้อสุดๆแล้วก็อันสัทธ,ธาเนาะทั้งเสื้อทั้งรัทธ,ธาแล้วกันเนาะก็เลยเฮ็ดแก้แล้วนนั่นนี่แบบนี้นะเฮ็ดแล้วแต่ว่าผู้ใดที่เฮ็ดหรือว่าบ่เฮ็ดเนาะสาหรับความสบายใจอันนี้เฮาเลือกความสบายใจก็เลยเฮ็ดเนาะส่วนคนที่อ่า เจบหันยิบผนาน้องคนที่ยิบพันดีกันยังตอนนี้ดีขึ้นแล้วเขาจะไปนอนโดงแล้วทุกคนก็นจะไปนอนโดงแล้วหน้าเสียอาทิตย์หนึ่งแล้วตัดใหม่เนาะโอเคคลิปนี้ก็สิคอลาทุกคนไปก่อนเนะาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ดคลิปเด้อสบายดี